ลาดตระเวนเสร็จสิ้น ไม่มีร่องรอยของพี่สาวจากศาลเจ้าในระยะ3 ไมล์ <sighs> ได้เวลานอนแล้ว วันที่ลมดีคือโอกาสทองสำหรับการหลบหนี Sayu แห่งชูมัตสุบันพร้อมรับใช้ จะไปแล้วนะ ออกมาเลย ขอไปนอนต่ออีกได้ไหม?